สวัสดีค่ะทุกๆท่านวันนี้นะคะ ตุ๊กก็นำภาพมุมสูงสวยๆของที่ดินแบ่งขายองครักษ์นครนายกมาให้ชมกันค่ะ ที่ดินที่เราจะเปิดขายวันเสาร์ที่ สาม เมษายนนี้นะคะ จะแบ่งเป็นโซน A โซน B โซน C โซน D โซน E และโซน F นะคะ ซึ่งจะมีรหัสนะคะ ตั้งแต่รหัสที่หนึ่งถึงรหัสที่ สามสิบเก้า นะคะ แต่ละแปลงที่เราจะเปิดขายนะคะ หน้าแปลงนะคะจะมีธงนะคะ และมีป้ายบอกรหัสและเนื้อที่ไว้อย่างชัดเจนนะคะ ถ้าท่านใดสนใจอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ โทรหาคุณตุ๊กค่ะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า ค่ะ ไลน์ ไอ ดี นะคะ อยู่มุมซ้ายมือของท่านค่ะ แอดไลน์เข้ามาได้เลยค่ะ สอบถามพิกัดนะคะ สอบถามรายละเอียดเงื่อนไขการซื้อเงินสด การซื้อเงินผ่อนนะคะ โทรเข้ามาได้เลยค่ะ ตุ๊กยินดีที่จะให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ และเรามาพบกันวันเสาร์ที่ สาม เมษายนนี้ค่ะ เริ่มลงทะเบียนนะคะ แปดโมงครึ่งนะคะ เราจะเริ่มเปิดขายเวลา เก้านาฬิกานะคะ ที่ดินโซนหลักๆนะคะ ที่ท่านสามารถที่จะขับรถวนชมที่ดินได้นะคะ เราจะเปิดให้ชมพื้นที่นะคะ วันที่หนึ่ง วันที่สอง เมษายนนี้ค่ะ และเปิดขายนะคะ พร้อมกันในวันเสาร์ที่ สาม เมษายนนี้ค่ะ ซึ่งโซนหลักๆนะคะ ที่ท่านสามารถที่จะเข้าชมที่ดินได้นะคะ สามารถที่จะขับรถได้รอบแปลงเลยนะคะ ก็คือตรงนี้เลยค่ะ นี่คือปากทางเข้านะคะ โซนด้านใกล้กับโรงเรียนวัดปากคลองพระอาจารย์ค่ะ เราจะเข้าชมนะคะ จากโซนนี้นะคะ เข้าซอยมา สองร้อยแปดสิบ เมตรค่ะ พอถึงจุดนี้นะคะ จะพบกับลานจอดรถนะคะ ซึ่งจะอยู่ตรง อี สามสิบเก้า นะคะ จุดนี้นะคะจะเป็นเต็นท์ที่ทีมงานรอต้อนรับลูกค้าทุกท่านค่ะ วันเสาร์ที่ สาม เมษายนนี้นะคะ แจ้งติดต่อคุณตุ๊กนะคะ นี่นะคะ เราก็ให้ชมภาพนะคะ โดยไล่กันตั้งแต่โซน อี สามสิบเก้า นะคะ ไปจนถึงโซน A นะคะ หรือโซน อี หนึ่ง ทางโซนด้านที่ติดกับคลอง ยี่สิบสอง ค่ะ คือรหัสที่หนึ่งนี้นะคะ จะอยู่ใกล้กับคลอง ยี่สิบสอง นะคะ และโซนรหัส สามสิบเก้า เนี่ยจะอยู่ใกล้กับคลอง จะอยู่ใกล้กับแม่น้ำนครนายกค่ะ ที่ดินที่นี่นะคะมีความอุดมสมบูรณ์นะคะ อยู่ใกล้แหล่งน้ำนะคะ ที่ดินเหมาะสำหรับการทำบ้านสวนแนวสวนเกษตรนะคะ ใช้ชีวิตพอเพียงนะคะ หลีกหนีจากความวุ่นวายในกรุงเทพนะคะ อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพค่ะ ใช้เวลาเพียงชั่วโมงเศษๆก็เดินทางถึงที่ดินแปลงนี้แล้วค่ะ อยู่ห่างจากถนนสี่เลนนะคะ สามจุดแปด กิโลเมตรค่ะ ถ้าท่านใดนะคะ อยากทราบการเดินทางแบบชัดเจนนะคะ แอดไลน์เข้ามาหาตุ๊กค่ะ หรือจะไปเปิดคลิปไลฟ์สดที่ตุ๊กเพิ่งถ่ายให้ชมเมื่อช่วงกลางวันก็ได้ค่ะ ตุ๊กแนะนำเส้นทางการเดินทางนะคะ ตั้งแต่ถนนทรสามศูนย์ห้านะคะ หรือเส้นรังสิตนครนายกนะคะ มาจนถึงแปลงที่ดินเลยค่ะ โซนด้านหน้านี้ค่ะ ข้างหน้านี้ค่ะ อันนี้คือพอเป็นถนนแล้วก็คลองยี่สิบสองค่ะ เนี่ยค่ะ เราใช้ซอยองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะ เข้าซอยมานะคะ สามจุดแปด กิโลเมตรจะถึงปากทางตรงนี้นะคะ แล้วก็เข้าซอยไปอีก สองร้อยแปดสิบ เมตรค่ะ ก็จะถึงจุดที่เราจัดไว้สำหรับจอดรถลูกค้านะคะ และเต็นท์ของทีมงานนะคะ จะอยู่บริเวณนี้นะคะ แจ้งติดต่อคุณตุ๊กนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง สอง หนึ่ง หก สอง แปด เก้า ค่ะ สนใจซื้อที่ดินเงินสด เงินผ่อนโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้ค่ะ แอดไลน์เข้ามาได้ค่ะ ที่ดินแต่ละแปลงนะคะ เนื้อที่ก็ประมาณหนึ่งไร่ค่ะ ถึงสองไร่เศษค่ะ ราคาเริ่มต้นก็อยู่ที่ตารางวาละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง สองพันสี่ร้อย บาทนะคะ ยืนยันราคานี้ถึงเวลา สิบหกนาฬิกานะคะ หลังจากนั้นนะคะ ปรับขึ้นราคาอีกตารางวาละ ห้าร้อย นะคะ เพราะฉะนั้นมากันแต่เช้าๆนะคะ รีบมาลงทะเบียนจับบัตรคิวกันแต่เช้าๆเลยนะคะ เริ่มเปิดขายเวลา เก้านาฬิกานะคะ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ เริ่มจับบัตรคิวค่ะ ท่านใดอยากได้ที่ดินราคาถูก อยู่ใกล้กรุงเทพที่ดินแนวสวนเกษตรนะคะ ใช้ชีวิตยามเกษียณ หรือจะซื้อเก็บไว้เป็นมรดกแก่ลูกหลานนะคะ ราคาแบบนี้จับต้องได้อยู่นะคะ เพราะฉะนั้นวันเสาร์ที่ สาม เมษายนนี้นะคะ รีบมาเลยค่ะ รีบมาจับจองเป็นเจ้าของที่ดินค่ะ ถ้าซื้อสดนะคะ โฉนดเราพร้อมโอนค่ะ วันนั้นนะคะ จะต้องวางดาวอย่างน้อย หนึ่งแสน บาทนะคะ และนัดโอนภายใน สามสิบ วันนะคะ แต่ถ้าท่านต้องการซื้อสดนะคะ ผ่อน สามถึงห้า ปีนะคะ มีดอกเบี้ย แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หรือ ศูนย์จุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะคะ วางดาวขั้นต่ำ ห้าหมื่น บาทค่ะ ต่อแปลงนะคะ เพราะฉะนั้นวันเสาร์ที่ สาม เมษายนนี้นะคะ พลาดไม่ได้เลยค่ะ แอดไลน์ทักมาหาตุ๊กเลยนะคะ มุมซ้ายมือค่ะ ยินดีให้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ทักเข้ามาขอพิกัด ขอทราบรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ค่ะ แอดไลน์ส่วนตัวตุ๊กมาได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ นี่คลอง ยี่สิบสอง นะคะ เราก็แผนให้ดูนะคะ โซนด้านนู้นจะเป็น A B C D E F นะคะ และทางโซนด้านนี้ค่ะ จะเป็นฝั่งแปลงที่ใหญ่ๆหน่อยนะคะ ก็จะเป็นโซน A ยี่สิบสี่ นะคะ เห็นไหมคะ ฝั่ง ฝั่ง A นะคะ แปลงจะใหญ่หน่อยค่ะ เอ ยี่สิบสี่ นี้นะคะ เนื้อที่เยอะที่สุดเลยค่ะ แปดร้อยสิบ ตารางวานะคะ หรือ สองไร่สิบ ตารางวานั่นเองค่ะ แปลงนี้ราคาดีค่ะ แปดร้อยสิบ ตารางวานะคะ เอ ยี่สิบสี่ ค่ะ ราคา หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นหกพัน บาทค่ะ เนี่ยค่ะ หน้าแปลงนะคะ มีธงปักอยู่เรียบร้อยสวยงามค่ะ นี่นะคะ เราแพนให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ โซนที่แบ็คโฮกำลังเคลียร์พื้นที่นะคะ คือโซนที่เราจะตั้งเต็นท์บริเวณนี้นะคะ เพื่อรอต้อนรับลูกค้าทุกท่านค่ะ ในวันเสาร์ที่ สาม เมษายนนี้ค่ะ และแพนมาด้านขวามือนะคะ ก็คือโซน A ค่ะ นี่จะเป็นโซน เอ สามสิบเก้า ไล่ไปหา เอ หนึ่ง เลยนะคะ ทางโซนด้านนู้นนะคะ ตอนนี้นะคะ เรากำลังมุ่งหน้าไปทางฝั่งทิศใต้ค่ะ ฝั่ง A นี่หันทิศตะวันออกค่ะ ฝั่ง B หันทิศตะวันตกค่ะ เนี่ยค่ะ โซนที่เห็นบ่อน้ำฝั่งนู้นนะคะ จะเป็นแปลงของเพื่อนบ้านค่ะ จะอยู่ใกล้กับแปลงที่ดินของเรานะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ถือว่าราคาจับต้องได้นะคะ และพิเศษมากๆเลยค่ะ สามารถซื้อผ่อนได้ด้วยค่ะ ผ่อน สามถึงห้า ปีนะคะ ดอกเบี้ยเรทพิเศษนะคะ พิเศษมากๆเลยค่ะ ศูนย์จุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ ราคาบางแปลงเนี่ย ไม่ถึงล้าน ถือว่าผ่อนได้ชิลๆสบายๆนะคะ แต่ถ้าอยากซื้อสดโฉนดเราก็พร้อมโอนอยู่แล้วค่ะ วันเสาร์ที่ สาม เมษายนนี้นะคะ มีเพียง เจ็ดสิบ แปลงเท่านั้นค่ะ เพราะฉะนั้นรักษาสิทธิ์ของท่านนะคะ รีบมาลงทะเบียนกันแต่เช้าๆนะคะ เริ่มจับบัตรคิว แปดโมงครึ่งค่ะ เริ่มเปิดขาย เก้าโมงนะคะ วันเดียวเท่านั้นนะคะ ที่คุณจะได้เป็นเจ้าของที่ดินราคาพิเศษขนาดนี้อยู่ใกล้กรุงเทพนะคะ ราคาไม่แพงค่ะ หลังจาก สิบหกนาฬิกานะคะ ปรับขึ้นราคาทันทีนะคะ ตารางวาละ ห้าร้อย บาทนะคะ เนี่ยค่ะ นี่โซนด้านหน้า โซน A และโซน B ค่ะ ค่ะ หลังจากชมที่ดินกันแล้วนะคะ ได้เป็นเจ้าของที่ดินกันแล้วนะคะ ท่านจะเดินทางไปซื้อต้นไม้มาปลูกเลย หรือจะไปนอนกอดสัญญาสักคืนแล้วค่อยมาทำประโยชน์ก็ได้ค่ะ เพราะว่าหลังจากทำสัญญานะคะ ท่านก็ได้เป็นเจ้าของที่ดินแปลงนี้แล้วนะคะ สามารถใช้ประโยชน์ในพื้นที่ได้เลยค่ะ ยกเว้นการปลูกสร้างนะคะ จะต้องรอให้ท่านผ่อนหมดก่อนนะคะ แต่ถ้าท่านซื้อสดนะคะ โฉนดเราก็พร้อมโอน ที่ดินก็พร้อมที่จะเป็นของท่านเลยค่ะ เลี้ยวซ้ายค่ะ กลับเข้ากรุงเทพกันนะคะ นี่คือทางออกนะคะ ไปอีกนิดนึงนะคะ ขวามือก็คือจะขึ้นสะพานข้ามแม่น้ำนครนายกกันแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ตรงรถพ่วงออกมานั่นล่ะค่ะ คือที่ดินเรานะคะ อยู่ใกล้กับแม่น้ำนครนายกมากๆเลยค่ะ แต่ตอนนี้ค่ะ ตุ๊กกำลังมุ่งหน้ากลับเข้ากรุงเทพกันแล้วค่ะ ที่ดินของเรานะคะอยู่ใกล้กับวัดปากคลองพระอาจารย์นะคะ อยู่ใกล้กับโรงเรียนวัดปากคลองพระอาจารย์นะคะ อยู่ใกล้กับประตูระบายน้ำคลองยี่สิบสองนะคะ ใกล้กับคาเฟ่ด้วยนะคะ ถ้าใครชอบทานอาหารนะคะ ก็ใกล้กับชานชาลา ยี่สิบสอง คาเฟ่ค่ะ ฝั่งขวามือนี้นะคะ คือวัดปากคลองพระอาจารย์ค่ะ และมุมซ้ายมือตรงสามแยกตรงนี้นะคะ คือทางที่จะไปที่ดินโซนที่อยู่ใกล้กับคลอง ยี่สิบสอง ของเราโซน เอ หนึ่ง เอ สอง ทางนู้นค่ะ